สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XS Channel ค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้ค่ะกี้เอาจักรยานไฟฟ้ามาลองนะคะ ซึ่งจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะคะเพื่อนๆเป็นจักรยานไฟฟ้าแบรนด์ COSWHEEL นะคะ รุ่น T20 ค่ะ จักรยานไฟฟ้าคันนี้นะคะกี้ได้รับมาจากร้าน PSKATE ค่ะ กี้ต้องขอขอบคุณร้าน PSKATE มากนะคะ ที่ส่งจักรยานไฟฟ้ามาให้กี้ได้ลองค่ะ วันนี้นะคะกี้มาทดสอบนะคะ สมรรถภาพของเจ้าจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะคะ แถวแถวทุ่งกังหันลมนะคะ ที่อยู่โคราชค่ะ ซึ่งจักรยานไฟฟ้าคันนี้นะคะเพื่อนๆสามารถปั่นได้ปกตินะคะนี่ค่ะ มีที่ปั่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเกียร์ของจักรยานด้วยค่ะ นี่ค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ชิมาโน่นะคะ มีทั้งหมด 7 ระดับค่ะ แล้วก็มีคันเร่งนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่ารถจักรยานคันนี้นะคะ มันสูงมากค่ะ แต่ว่ามันไม่เป็นอุปสรรคสำหรับคนตัวเล็กแบบกี้นะคะ นี่ค่ะ กี้ขึ้นได้สบายๆเลยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่าค่ะว่าเจ้า COSWHEEL T20 นี้นะคะ จะขับสนุกแค่ไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ จากที่กี้ได้ลองใช้เจ้า COSWHEEL T20 มานะคะ เป็นระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตรค่ะ โดยความเร็วที่กี้ใช้นะคะ ก็อยู่ประมาณ 30-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ เส้นทางที่กี้ใช้นะคะ เป็นเส้นทางขรุขระนะคะ บางช่วงนะคะ เป็นทางหินคุกนะคะ บางช่วงก็เป็นทางเรียบบ้างค่ะสำหรับครั้งแรกนะคะ กับเจ้า COSWHEEL T20 นี้นะคะ ก็ถือว่าดีเลยค่ะ ขี่สนุกขี่ง่ายมากๆเลยนะคะ สเปคของเจ้า COSWHEEL T20 คันนี้นะคะ มอเตอร์อยู่ที่ 500 วัตต์ค่ะ max speed ที่สามารถทำได้นะคะคือ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แบตเตอรี่นะคะเป็นขนาด 20 แอมป์นะคะ ระยะทางต่อ 1 การชาร์จที่สามารถทำได้นะคะ ประมาณ 80 กิโลเมตรค่ะ และแบตเตอรี่ของเจ้า COSWHEEL T20 นี้นะคะ สามารถถอดออกมาชาร์จได้ด้วยนะคะ เวลาที่เราจะชาร์จแบตค่ะ ไม่ต้องยกไปทั้งคันให้เหนื่อยเลยนะคะ แค่ถอดแล้วก็ยกแค่แบตไปชาร์จได้ง่าย ๆ เลยค่ะ มาที่เกียร์ของเจ้า COSWHEEL T20 กันค่ะ เกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์ 7 speed นะคะของ Shimano ค่ะ เพื่อนๆที่ปั่นจักรยานนะคะ จะรู้จักกันดีค่ะว่าเกียร์นี้นะคะดีมากๆเลยค่ะ ส่วนความเร็วของมอเตอร์นะคะ สามารถปรับได้ถึง 5 ระดับด้วยกันค่ะ คันนี้นะคะก็จะมีไฟหน้านะคะ ไฟเลี้ยวแล้วก็แตรด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาพูดถึงช่วงล่างกันบ้างค่ะ ช่วงล่างของเจ้า COSWHEEL T20 นะคะ โช้คในส่วนหน้านะคะก็จะเป็นโช้คคู่แบบไฮดรอลิกค่ะ ส่วนโช้คด้านหลังนะคะ เป็นโช้คสปริงไฮดรอลิกนะคะ ส่วนเบรกนะคะ เดิมๆที่มากับรถนะคะ ก็จะเป็นเบรกสลิงนะคะ เป็นแบบดิสเบรกค่ะ และยางที่เขาให้มานะคะ เป็นยางหน้ากว้าง 4 นิ้วค่ะทำให้ขี่ง่ายมากๆเลยนะคะ ว่าถึงแม้ว่าเราจะไปขี่ในเส้นทางขรุขระนะคะ ก็สามารถ control เจ้า COSWHEEL T20 นี้นะคะ ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ กี้ว่านะคะ ยิ่งถ้าเราได้เอาไปขี่เล่นตามชายหาดนะคะ ริมทะเลนะคะ ต้องฟินสุดๆ แน่ๆเลยค่ะ สรุปแล้วนะคะจากที่ได้ลองขี่เจ้า COSWHEEL T20 มานะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยค่ะ เป็นรถจักรยานไฟฟ้านะคะที่ control ง่าย ขี่ง่ายกว่าที่กี้คิดไว้เยอะเลยค่ะ และถึงเจ้า COSWHEEL T20 คันนี้นะคะ จะดูคันใหญ่มากๆนะคะ แต่ก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกค่ะ กี้ทำแค่ถอดล้อหน้านะคะ แล้วก็ยกขึ้นเบาะหลังรถเก๋งนะคะ แล้วก็ไปชิลได้เลยค่ะ และยังไม่หมดค่ะเพื่อนๆที่กี้ชอบมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า COSWHEEL T20 คันนี้นะคะ นั่นก็คือระยะทางที่เจ้า COSWHEEL T20 คันนี้ทำได้ค่ะ เขาสามารถทำระยะทางได้นะคะต่อหนึ่งการชาร์จคือประมาณ 80 กิโลเมตรเลยนะคะ คือกี้สามารถขี่จากกรุงเทพไปชลบุรีได้สบายๆเลยค่ะ และนอกจากจะทำระยะทางได้มากถึง 80 กิโลเมตรแล้วนะคะ ยังสามารถปั่นได้ด้วยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องบิดอยู่ตลอดเวลานะคะ และที่สำคัญค่ะ เวลาเราปั่นนะคะ สามารถ recharge แบตเตอรี่กลับไปที่เดิมได้ด้วยค่ะ แบบนี้นะคะไม่ต้องกลัวเรื่องแบตหมดเลยค่ะ เจ้า COSWHEEL T20 คันนี้นะคะ ถือว่าเป็นจักรยานไฟฟ้านะคะ อีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถติดต่อร้าน PSKATE ตามลิงก์ที่โชว์นี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับคนที่กำลังสนใจนะคะ จักรยานไฟฟ้าอยู่นะคะ สำหรับวันนี้กี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง เป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้กี้ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ